คุณเชื่อเรื่องพรหมลิขิตไหมคะ ฉันคิดว่าเราดวงสมพงษ์กัน ครั้งที่แล้วคุณไม่ได้เอาซองงานศพฉันขี่มอเตอร์ไซค์ตามหาคุณ จงหวนใหญ่ขนาดนั้นแต่ฉันเจอคุณบนบันไดหิน วันนี้ก็เหมือนกัน ฉันวิ่งออกจากศาลตามหาคุณแต่ฉันไม่รู้ว่าคุณอยู่ที่ไหน ตอนที่คิดว่าเป็นไปไม่ได้แล้วอยากจะยอมแพ้แล้ว มันกลับอยู่ในหมวกกันน็อกของฉัน สวรรค์พาฉันมาหาคุณค่ะ คุณฉีกการ์ดบาสเกตบอล เป็นเพราะจันถิงใช่ไหมคะ
ผมคำนวณผิดเอง และไม่ควรใช้แต้มตัดสินคนคนหนึ่ง เพราะมันไม่มีหลักสูตรนี้
แล้วในที่สุดคุณจะคิดว่ามันถูกค่ะ ฉันเชื่ออย่างนั้น แม้แต่ที่ฉันมาสารภาพรักคุณวันนี้ สวรรค์ก็บอกฉันเป็นนาย ฉันเอาเหรียญในซองงานศพ ซื้อหอมหัวใหญ่มาสองหัว ฉันปลูกไว้ตั้งนาน นายหัวหอมไม่ยอมงอกสักที นางสาวหัวหอมรออยู่ข้างๆตลอด เธอรอเขานานมาก ฉันบอกตัวเองว่าสวรรค์คงจะตั้งใจบอกฉัน ว่ายังไม่ถึงเวลาบอกรัก แต่ว่าเมื่อเช้านี้ <laughs> คุณดูสิ นายหัวหอมยอมงอกแล้ว ฉันก็เลยรู้ว่า ต้องเผชิญหน้ากับความรู้สึกในใจ ต้องบอกให้คุณรู้ ว่าฉันชอบคุณ <laughs> สงสัยจะอยู่กับหัวหอมมากเกินไปน้ำตาไหลง่ายจัง
เอาอย่างนี้ เรามาทดลองกัน อีกเดี๋ยวผมจะไปศูนย์วัฒนธรรมชิงซาน ถ้าเราเจอกันภายในหนึ่งชั่วโมงแล้วก็ ผมจะเชื่อว่าเราดวงสมพงษ์กัน
แล้วเราก็จะเป็นแฟนกันใช่ไหมคะ ตกลงตามนี้
ตอนนี้สี่โมงครึ่งไปถึงตรงนั้นใช้เวลาครึ่งชั่วโมง ถ้างั้นเริ่มนับตั้งแต่ห้าโมงเย็นนะ
อืม
อ๋อ จำไว้ พรหมลิขิต ฝืนกันไม่ได้
อืม
Said you don't have to worry, I'll be coming.